สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิว ซอฟมาสไรเดอร์ชุดที่สองคาเมนไรเดอร์นะ อันนี้จะเป็นแกนจิโอ นี่ อันนี้จะเป็นมาสไรเดอร์เดนโอไคลแม็กฟอร์ม ขยับแขนได้ด้วย โอเค งั้นมาดูที่มาสไรเดอร์เดนโอกันเลย ก่อนเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นแบบของโมโมทารอส ก็จะเป็นส่วนหน้าแล้วตรงนี้เป็นเข็มขัด ขยับ ขยับ ขยับมือได้อยู่ ก็ขยับแขนได้เหมือนซอฟปกติ นี่มันเป็นพระเอกของเราซอฟทุกซอฟ เออตรงนี้เป็นข้างหลังก็ลงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ โอเค จะเป็นแบบนี้ ไปดูแกนจิโอกันเถอะ ครับ นี่คือแกนจิโอ จะเป็นราชาแห่งซอฟไรเดอร์ทุกตัว มาแล้ว สีทองอร่ามเลย ผมไม่ชอบตรงสีทองมันเยอะเกินไป ข้างหลังก็ไม่ได้ลงรายละเอียดก็เหมือนปกตินั่นแหละ โอเค ตรงนี้ก็จะขยับมือได้อย่างเดียว ไม่รู้ทำไมเขาจะทำให้แตกต่างกันเพื่ออะไร แค่นะ มาด้วยกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเหล่าไรเดอร์ที่ผ่านทางมา อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยล่ะ บ๊ายบาย โอเค